ซูซาซาปาตังกาปาตังกีซูซูซีซีปาตังกีปาตังกาคุณเธอดูซูซาพี่อยากจะอาพี่อยากจะอี
ตุ้มโอ้โห โดดแรงมาก โดดแรงมาก ค่อยๆขึ้นค่ะค่อยๆขึ้น โอ้ ทะเลลูกบอลทะเลลูกบอล ไปอ่ะปีนขึ้นไป เอาไปฮึบฮึบฮึบ หวาดเสียวไหมหวาดเสียวไหม
ไปเที่ยว
หวาดเสียวไหมว้า ว้ายสไลเดอร์ไปปีนใหม่ไปใหม่ไปใหม่
ชีวิตฉัน ไม่ฉัน
เอาไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
เตะตูด
เอาไปเร็ว ปาลิสขึ้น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  เร็ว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  ฮึบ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  ไปขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ สีส้มไหมสีเหลืองเหรอ โอ้ลูกบอลลงมา ปี โอ้โห โดดแรงเวอร์ โอ้ย โดดแรงเวอร์มากไป โอ้เขาแบกอะไรกันขึ้นไปเนี่ย ฮะ โอ้ถ่วงน้ำหนักออกกำลังกายกันแน่ๆเลยเขาต้องออกกำลังกายกันแน่ๆเลยเขามีที่ถ่วง อ่ะขึ้นเร็วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอลิสจะขึ้นไปสไลเดอร์ใช่ไหม โอ้อลิสขึ้นไปสไลเดอร์แน่ๆเลย ไปไหนอ่ะ นี่เหรออันนี้ไหม อุ้ยอลิสสไลเดอร์มาเลยมาทางนี้ทางนี้ มา รอพร้อมอยู่แล้วอุ้ย <laughs> โอ้มันรุนแรงมากไหม นี่ไปขึ้นอันขึ้นอันบนอลิส <laughs> ว้า สวัสดีค่ะ หิวจังเลยค่ะ มีอะไรให้กินบ้างคะ มีอะไรให้กินบ้างคะอยากกินกุ้งอะค่ะ กุ้ง มีกุ้งไหมคะ เอากุ้งค่ะ เอากุ้ง ใส่กุ้งเสิร์ฟมาให้หน่อยค่ะ ใส่กุ้ง เอากุ้งใส่จานมาให้หน่อยค่ะแล้วเดี๋ยว <laughs> ใช่ไหม ขอบคุณค่ะยำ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 อร่อยมากเลยค่ะ นี่ไงโคนนี่โคน เอาโคนมาใส่ ไหนมีอะไรให้กินบ้างคะ มีอะไรให้แม่กินบ้าง มีอะไรให้แม่กินบ้างคะ
เอาเข้า
โอ้ มีเชฟมาช่วยทำเหรอ
ไม่ใช่เซฟมัน
ไม่ใช่เชฟเหรอ อันนี้ทำอะไรคะ หิวมากเลยค่ะ รบกวนทำอะไรมาให้กินหน่อยค่ะ หิวมากเลย มีอะไรให้กินบ้างคะ อุ้ย เปิดหม้อดูชิ เปิดหม้อได้ไหม
ไม่ได้
ไหนลองเปิดสิ เปิดได้ไหม อุ้ย เปิดได้แล้วนี่ โอ้ อันนี้อะไรอะเค้กปะ
เอ๊ะ
อุ้ย เค้กน่ากินอะขอกินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่ได้เดิน
อ๋อลิใส่ก่อน โอเคได้ค่ะ
ไม่รับ
<laughs> ขอกินไม่ได้เหรอ แม่หิวอะ แม่หิวมากเลยอลิส นี่ อุ้ยมีนี่ด้วยนะ โอ้ของกินเยอะมากเลยนะ อุ้ยมีวาฟเฟิลด้วยปะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะนี่อะไรเอ่ยเค้กปะเนี่ย เค้กปะเนี่ย อลิส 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 แม่มีอะไรจะบอกอลิส อลิส หันมาหาแม่หน่อยดิ แม่อยากกินองุ่น อลิสไปหยิบองุ่นให้กินหน่อยได้ปะ เนี่ยองุ่นอยู่ตรงไหนอะไปดูดิ แม่อยากกินองุ่น อลิสไปหยิบองุ่นให้หน่อย มีเหรอในนั้นอะอลิส อลิสคะ ไปเอาองุ่นใส่จานมาให้หน่อยค่ะ อยู่ไหนคะองุ่น องุ่นอยู่ไหน องุ่นอยู่ไหน เอาองุ่นมาให้แม่กินหน่อยค่ะ ใส่จานมาเลยค่ะ ใส่จานมาเลย ใส่จานมาเลยค่ะ เอามา อุ้ย หล่นแล้วหยิบเลยดีๆดิ โอเค มาใส่มา ส่งมาค่ะ อู้องุ่น อุ้ยองุ่นงาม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 หมดแล้วอลิซอลิซแม่อยากกินข้าวโพดอะหยิบข้าวโพดให้แม่กินหน่อยได้ไหม ช่วยไปเอาข้าวโพดให้หน่อยได้ไหมคะไปหยิบข้าวโพดให้หน่อยค่ะ อยากกินข้าวโพดมากเลยค่ะหิวข้าวโพดมากเลยค่ะข้าวโพดอยู่ไหนเอ่ย แม่อยากกิน มะเขือม่วงด้วยได้ไหมอะมะเขือม่วง มะเขือม่วงอยู่ไหนอะไปดูให้หน่อยดิมะเขือม่วงอยู่ไหน ใช่ไหมอันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่ามะเขือม่วงนี่ป่ะ มะเขือม่วงใช่ไหม สีม่วงม่วงอะ อันไหนมะเขือม่วง เฮ้ย ปิ๊งปิ๊งถูกต้องไหนเอามาเลยค่ะหิวมากเลยค่ะหิวมาก หิวมากโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะงำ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 อร่อยมากเลยโอ้ยงำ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  โอ้ยแม่กินก่อนงำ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 หมดแล้วอลิซบ้าง นี่ค่ะขนมเค้กค่ะ งำงำงำก่อนงำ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  เออมีขนมเต็มเลยอะอลิซหิวไหมอลิซหิวไหมอ๋อเสิร์ฟวาฟเฟิลเหรอ วาฟเฟิลใช่ไหมอันนี้เป็นวาฟเฟิลใช่ไหม นี่มีเค้กด้วยนะ มีเค้กอ๋อเดี๋ยวเราจะเรียงใส่จานใช่ไหมเรียงใส่จาน เรียงใส่จานเลย นี่มีเค้กด้วยนะเอาเค้กนี่ใส่จานได้ไหมโอเคไหม วาฟเฟิลใส่ในนี้โอเคแล้ววาฟเฟิลเนี่ยใส่ในนี้โอเคแล้วนี่ใส่วาฟเฟิลในนี้โอ้ อันนี้อะไรอ่ะอลิสแม่เห็นปลาแม่อยากกินปลาย่างอ่ะมีปลาเปล่าดูดิมันอยู่ข้างใต้หรือเปล่าลูกนี่ใช่ไหมปลาย่างเอาปลาไปย่างหน่อยเร็ว เอาปลาไปย่างอุ้ยเราต้องเอาปลาไปย่างนะนี่เอาปลามาย่างก่อนเร็วอู้ปลาย่าง อุ้ยร้อนมากเลยนะร้อนมากเดี๋ยวเราต้องไปเอาที่คีบก่อนไหมเอาที่คีบก่อนไหมลูกนี่ที่คีบอยู่ตรงนี้ นี่ที่คีบนี่เอาที่คีบไปหนีบก่อนไปหนีบคีบก่อน ไปเร็ว คีบก่อนเร็วเออใช่ใช่ใช้มือขวาค่ะลูกใช้มือขวา ใช่ค่ะใช้มือขวาเยี่ยม นี่คีบอย่างนี้โอ้ยคีบคีบว้าวหูปลาหล่นแล้วลูกปลาหล่น ปลากระเด็น ปลากระเด็นหล่นเอาปลาย่างให้แม่หน่อย เออปลาย่างปลาย่างเอ้ยหูมันร้อนไหมมันร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนหรอร้อน เอาปลาย่างใส่จานได้ไหมคะ ปลาย่างใส่จานให้หน่อยเอาปลาย่างค่ะปลาย่าง แม่อยากกินปลาย่างแม่ไม่เอาสเต็กแม่อยากกินปลาย่างอันนี้เอานี้ ปลาย่างค่ะใส่จานให้หน่อยค่ะ ได้ไหมคะโอเค โอ้เดี๋ยวแม่จะกินแล้วนะแม่กินแล้วนะอู้ยำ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 นี่ชุดอยู่นี่ชุดอยู่นี่ อุ้ย เอาตัวนี้ไหมเอาตัวไหน เอาสีเหลืองไหม โอเคสีเหลือง เอาสีไหนสีนี้นะ สีเหลืองโอ้ <laughs> เป็นเจ้าหญิงแล้วใช่ไหม ไปไหนคะเนี่ยนี่ไปไหนคะเนี่ย เจ้าหญิงไปไหนคะเนี่ยสไลเดอร์เหรอ อ๋อมีขี่ด้วยอลิสทำอะไรอ่ะ ขี่ม้ายกเยกเหรอ อะขี่ม้ายกเยกยกเยก กระโดดนะปิงนะ1 2 3ไป โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆอลิสนั่งทำอะไรอะคะ ออกเข้าบ้านดีกว่าใช่ไหม ในบ้านมีอะไรอะ ในบ้านมีอะไรคะ โอ้ลิส แม่เข้ามาได้ไหม แม่เข้ามาได้ไหมอลิสอลิสแม่รอในนี้นะ แม่รอในทรายนะ โอ้ในทรายของเล่นทรายอู้ ไหนใส่ยังไง นี่เรามาใส่หินเรามาใส่นี้ให้เต็มกันอู้ อู้ ว้าว เรามาใส่ให้เต็มกันเรามาใส่ให้เต็มกัน โอ้เรามา ใส่ให้มันเต็มกัน ในนั้นมีอะไรไม่มี นี่ไงเราใส่อย่างนี้ลงไปไงลูก อ่ะ ใส่อาหารเร็วใส่อาหารลงไป อ๋อนอนลงเหรอกิ้งเลยเหรออลิสกิ้งเลยเหรอคะ อู้อลิสแม่ทำใส่เกือบเต็มแล้ว แม่ทำใส่เกือบเต็มแล้วเนี่ย อุ้ยไดโนเสาร์ตอนนี้ไดโนเสาร์มันก็มาแล้วนะมันเริ่มหิวแล้วเนี่ย อ้าวข้าหิวแล้ว <laughs> หิวเหรองำงำงำอ๋อให้อาหารมันเหรอลูก ฉันหิวแล้ว มีอะไรให้ฉันกินบ้าง ฉันกินเธอได้ไหมงาม <laughs> กินได้ไหมคะ ขอกินหน่อยได้ไหม งาม อ๋อ ให้อาหารไดโนเสาร์เหรอ วิไดโนเสาร์มันมากันเป็นฝูงเลยนะ ไดโนเสาร์มันมาเป็นฝูงเลยลูก ฉันหิวข้าวมากเลย งาม ฉันหิวข้าวมากเลยงำงาม ฉันขอกินเธอได้ไหม ฉันขอกินเธอได้ไหม กินข้าวนี่ อ๋อ ให้น้องกินข้าวใช่ไหม อ่ะกินข้าวซะเร็วๆงำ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 หูลิศไดโนเสาร์มันกิน หูลิศไดโนเสาร์มันกินอาหาร โอ้ไดโนเสาร์มันกินอาหาร เอากินซะงำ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 แล้ววันนี้เราต้องไปก่อนแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ช่องลิซเยอะ YouTube ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย อุ๊ย